ซื้อสลัดให้ใครนะให้ให้ผู้หญิง ให้ตายเถอะ ไม่ได้ต้องทำฟาร์มก่อนนี่ไง วันนี้ฝนไม่ตกไม่ได้ต้องทำฟาร์ม ไม่ได้ ไม่ได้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 ตังต้องมาก่อนมีตัง ก็ต้องซื้อของขวัญให้ ให้ทุกคนในเมืองได้นะฮะนี่ไม่เจาะจงเลยโคตรรอ เก็บไม้ก่อนเก็บนี้ก่อนหินถ่าน ที่ทำทัช อึ๊บโอ้ยเจ็บลิ้น อึ๊บ เออเงือเงือเงือ เงือเงืออืม ต้องมานั่งรดน้ำทุกเช้ารู้สึกชอบจู่ๆก็ชอบวันฝนตกขึ้นมา เออเว้ย เดี๋ยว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  เราเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะ energy เหลือ ฟุบวันที่สี่อยู่ดันยังไม่เปิดนะฮะยังลงไม่ได้ เย้ย เพราะฉะนั้นก็ไม่ไม่ต้องไปดูหรอก <laughs> เรายังเหลือใครอีกที่ยังไม่รู้จักอะ เหลืออีกกี่คนนะ โอ้ยตรงนี้เหลือท่อนไหมอืม เราเลยเราเหลือคนไม่รู้จักเหลืออีกสามคนนะฮะใครวะ อืม นี่เอาเหลือใครยังที่ยังไม่ได้คุยนะฮะ เอ้าเหลือใครเนี่ย อ้าวเจ้าของร้านสะดวกซื้อก็ยังไม่ได้คุยเหรอ เห็นไปซื้อของเลยก็จะได้คุยแล้วโธ่ ให้ตายเถอะ ไปซื้อของที่ร้านจ่ายตังค์นี่ก็ คุยนู่นคุยนี่ถามราคานี่ก็ก็ไม่ถือละ <laughs> ก็ไม่ถือว่าคุยเหรอเนี่ยต้องไปกดคุยเรื่องส่วนตัวเลยเหรอ อืม เกมนี้สอนให้เรา <laughs> เข้าไปยุ่งเรื่องชาวบ้านนะ โอ้โห เออ ไม่ตายเถอะโอเคไป หญ้าเก็บไว้อันนี้ อันนี้อะไรเนี่ยเออ โอเค เดี๋ยวตกปลาไม่ตกนะวันนี้วันนี้ไม่ตกปลา เก็บเก็บเอาไฟไปด้วยเผื่อ เผื่ออะไร เผื่ออืมไปปักตรงนี้เลย ไป มีของไหมเอ่ยไม่มี อีกแล้ว มีให้บ้างก็ได้ โอเควันนี้ร้านร้านเปิดแล้ว ดูร้านนะดูร้าน เปิดร้าน เฮ้ยนี่ใครนี่มารุ มาทำงานเหรอ เน่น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 เข้าไปแล้วนะอ่า เนี่ย ผมม่วงอ่ะยังไม่ได้คุยสักครั้งเลยอ่ะคุยตอน part แรก part เดียว เฮ้ย แพ็ค ยี่สิบสี่ สองพันเลยเหรอ นี่ฮะเรามาซื้อ potato สลงสลัดอย่าเพิ่งซื้อฮะ มีหกอันเองอะ โตอะไรอะใช้หกวันโต คุยด้วยปีแอ อืม ไปละ โอเคเดี๋ยววันเดทนี้เราค่อยปลูกตอนกลางคืนก็ได้ <laughs> มีค่าแล้วกัน ถือว่าข้ามวันถือว่าข้ามวันนะ เฮ้ยนี่เพนนีโอ้โหไม่ค่อยได้คุยกันเป็นไง โอเค วันนี้เออทำไมอะลัคกี้เหรอโชคดีอะไร ชอบอ่านหนังสือเนาะรู้สึกเพนนีชอบอ่านหนังสือได้เป็นครูนี่ อ่านอย่างอื่นไม่ได้เหรออนิเมะอนิเมะอะไรเงี้ยมังงะอะ ชอบอ่านหนังสือพวกโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอเคอะ ฮึบฮึบฮึบ ยังเข้าไม่ได้ โอเคดูหัวใจกันดีกว่า ยังไม่เพิ่มสักคนเลย ใครไม่เป็นไร ตรงนี้เอาไม่ได้ไม่ได้เอาที่ตกปลามาวันนี้ก็กาจะไม่ตก วัว วันแรกๆนี่ทำอะไรดีเนี่ยวันแรกๆนี่เรายังยังไม่ค่อยได้ทำอะไรใช่ไหม สำรวจไงหาคนเนี่ยครบเนี่ย ฟุบฟุบ ไม้ในกล่องเราได้เท่าไหร่นะสองร้อยกว่าใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทางไปข้างล่าง แอะ อ๋อ นี่อะไรนี่อะไรนั่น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 เก็บได้เก็บได้ ใครเอาปลูกไว้เนี่ย เออ มันมีท่อระบายน้ำท่อระบายน้ำน้ำเสียด้วยสีเขียวเลย ปลาตายพอดี ข้ามได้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  ข้ามดาว เออ รู้สึกเจ็บลิ้นเมื่อเจ็บลิ้นก็ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเดี๋ยวเดี๋ยว <coughs> บ้านร้าง อืม บ้านร้างนะ ดูสภาพก็ไม่น่าไปกดละ ถึงมีใครออกมาทำไง <laughs> ปุ๊บโอเค ปุ๊บอืมหญ้าเยอะเหลือเกิน อืม เคลียร์ที่หน่อย โอเค ปุ๊บปุ๊บเอาเลอา ตกลงจะเลอาหรือลีอาเนี่ยเลอาแล้วกัน มาทำอะไรตรงนี้เนี่ย อืม อืมมาดูวิวเหรอ ผมไม่ชอบบริเวณตรงนี้นะฮะ อืม ไม่มีของให้เลอาเลอาชอบนี้ปะ ชอบเอ่อ สปรินต์ ออนออนชั่น ออนชันอะไรวะเนี่ย ไม่เก่งอังกฤษเลย มาทำอะไรตรงชายหาด ทำอะไรตรงแม่น้ำตรงนี้ ไม่ไปทะเลอะวิวสวยกว่านะ <laughs> เออเราไปทะเลดีกว่าเผื่อมีอะไรให้เก็บอีก <coughs> พอดีไม่อยู่ละ ปั๊บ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  มีความรู้สึกว่า <laughs> เริ่มขาดแคลนเอ้ยเอ้ยเอ้ยนอนนอนนอนเออ นี่ไง ไอ้ที่เอ้ยอันเดียวทิ้งไป เฮ้ เรายืมหยิบหนังสือมาเหรอ เฮ้ย เอ้า <laughs> เปิดลืมหยิบหนังสือมา ให้ตายเถอะ โอ้โห แล้วเอาไม้ทิ้งทำไมเนี่ยเมื่อกี้ ไม่เป็นไร ไปห้องสมุดดีกว่า เจอหนังสือสองครั้งแล้วเนี่ย ตอนจะห้องสมุดหรือห้องหนังสือไปเนี่ย อันนี้เฮ้ยทางนี้ทางนี้เผื่อเจอดอกไม้ ไม้ดอก วันที่เจ็ดวันวันเกิดลุงเอ้ยนั่นนั่นนั่นเรายังไม่รู้จักนี่ โอ้โห อันนี้ชื่อคอ เดี๋ยวนะ อ๋อ หัวสีม่วงอาบิเกลนะเป็นแม่ของอาบิเกล อ้าวเสร็จแล้ว นี่ก็จูดี้นี่แม่ของอาบิเกลนะนี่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  นี่นี่เฮ้ยเนาะ แม่ฉันหิวอะ แม่ฉันอยู่ไหน ใช่หรือเปล่าผมแปลถูกไหม <laughs> มาบอกพี่ทำไมพี่ทำอาหารไม่เป็น หรือเป็นวะ เป็นได้บางอย่าง กินได้คนเดียวด้วยคนอื่นไม่รู้กินได้ไหม นี่อันเนี้ยให้ของขวัญ ภารกิจให้ของขวัญเพื่อนนะให้ไปแล้วโอ้ quest เพิ่งมาอะไรวะ เอ้ยเอ้ยเอาไปแก้ว <laughs> อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง โอ้ให้ เอาไปแก้ว เออตังค์ไม่พอโถไม่ได้แล้วให้ของขวัญไม่ได้เลยอะ ผมตัดสินใจแล้วผมจะจีบอาบิเกล โอเค จีบอาบิเกลฮะทำงานทำงาน วันตรงวันเต้นไม่ไม่ต้องสนใจนะฮะ แต่งงานกับเธอก็พอใช่ไหม ได้ จัดให้เลย วันที่สี่เนี่ย เฮ้ยตรงนี้มันขวาง <laughs> ไม่ไม่โตสักทีสองวันแล้วเนี่ย เออ นี่ขอพื้นที่หน่อยฮะ พื้นที่ให้ อึ๊บ ทำไมมันกูคลิกตรงนี้แต่มันต้องไปขุดตรงนั้นด้วยอือหือ น่ะ โอ้ ขุดให้ตรงๆได้ไหมเนี่ย เออ มาเป็นทางเลย โอ้โห อ่ะขุดเผื่อไว้แม่งเลยเอา โอเค ทำงานทำงาน ทำงาน โอ้โห ตั้งใจ ตั้งใจ Energy วันนี้ก็ โอเคเอาตัดไม้กับตัดหินให้หมดเลย เผื่อครบนะฮะเราจะไปทำสะพานตรงชายหาดนะ โอเค ชายพานตรงชายหาด ต้องการสามร้อยชิ้น Energy ฮึบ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 โอเค ไปกินอันนึง เพิ่มเปล่า โอ้เพิ่มนิดเดียวดูงี้ขายดีกว่า เออ ย่าย่าเก็บไว้ย่าเก็บไว้ ถ่านไม่ได้ถ่านสำคัญ เดี๋ยวไม่มีเผาของ อันนี้เก็บ โอ้ยร้อยกว่าอัน เอาไว้ให้หมดก่อนเลย จะได้รู้นะว่าเท่าไหร่ เฮ้ย energy เราจะ <laughs> energy เราจะหมดแล้วอะ โอ้โห อีกสักต้นได้ไหม เฮ้ยไอ้ เอ้ยเอ้ย stamina โอเค ได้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  อึ๊บโอเคฮะได้อยู่ได้อยู่ มบ สองร้อยแล้วอีกร้อยนึงเนี่ยโอ้ energy หมดก่อน ปะรอบบ้านเลย เดี๋ยวเดี๋ยว เรามาเราคราฟไฟก่อนดีกว่าไม้หาได้ง่ายอยู่ เอา อืม โอเคฮะ มบ สว่าง สองทุ่ม โอเคอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ของขวัญก็ยังไม่ได้ให้ ไม่ได้ให้เอ้ยเดี๋ยว เพนนีให้ไม่ได้แล้ว ดีอาร์ให้ได้อีกครั้งนึงเฮนรี่เอมิลี่อาบิกิวยังไม่ได้ให้เลยอะ โอ้โห ไม่ได้นะ เรื่อง เรื่องผู้หญิงเรื่องใหญ่ เรื่องผู้หญิงเรื่องใหญ่ไม่ได้ อันนี้อันเดียวมึงทิ้งเลย ไม่ทิ้งดิขาย ขายยาก ไม่ได้ซีเรียสเรื่องนี้ เขา เธอจะไม่ให้อภัยเราถ้าเราเมินเธอ ไม่ได้ ทำไมหมู่บ้านเนี่ยมันมืดจังเลยเนี่ย โหคือในเมืองเขาใช้หลอดไฟไงฮะ บ้านเราใช้เทียนไข เออ อืมร้องเลย ร้องทำไมเนี่ย เอมิลี่ให้ได้อีกนะฮะ รีอาไม่มาร้านอาหารเหรอวันนี้ อืม ผม เฮนรี่ล่ะ เฮนรี่ไม่ได้แล้วเฮนรี่ปิดบ้านสองทุ่ม ผมไปดูชายหาดก่อน ชายหาดอีกสักสองสามรอบ อ่าดีครับ ดีจ้า รูยังอยู่นะฮะ ประวัติศาสตร์ ลืมหยิบของ เอาไปฝังที่เดิมเฉยเลย อืม เตรียมดอกไม้มาแล้วเนี่ย จริงๆรีอาส่วนมากตอนกลางคืนจะเห็นอยู่ร้านอาหารไม่ใช่เหรอ ทำไมไม่มีอ่ะวันนี้เธอไม่มาเบื่อเหรอ ไม่กินอาหารเย็นเหรอ อืม มีไหมวันนี้ไม่มีใครเลยเซบาสเตียนเซบาตงเซบาสเตียนก็ไม่มา ให้เอมิลี่นะ เออ ให้เอมิลี่แล้วกัน ก็ ให้เอมิลี่ก็ได้โดเฮนรี่นอนไวอ่ะ เป็นเด็กสุขอนามัย อืม ให้เลยงอ ไง โอ้โห quest เสร็จด้วยเป็นไง น่านตั้งร้อยหนึ่ง ไง ให้ของขวัญ ให้ของขวัญดอกไม้ที่เก็บจากข้างทาง ก็ได้ร้อยหนึ่งแล้ว โอ้โห ต้องจริงหาตังค์ได้ง่ายขนาดนี้ไหมเนี่ย อืม สองวันละ เวลาผ่านไปไวมาก รู้สึก part แรกกับ part สองผมยัง รู้สึกนั้นเพิ่งเหมือนเพิ่งลงไป เหมือน เหมือนลงไปนานนะ ยี่สิบห้าที part นึง โอ้โห วันละ part เลย มาเป็นวันละ part ที่ที่วันลงวันละ part เพราะอะไรถ่ายได้น้อยนะฮะ ไดมันจะเต็ม โอเค โอเค เดี๋ยว ไฟนี้ก็เปิดทั้งวันเลยเนาะ มอเตอร์พรุ่งนี้ฝนตกไหม อ้าว มีแดดจ้า